สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์นะคะ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงคนวันอังคารในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะก็เช่นเคยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเพราะว่า ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานตรงก็สามารถที่จะรับคำทำนายไปได้นะคะ อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะ เรามาดูซิว่า มีเรื่องอะไรประเด็นอะไรบ้างนะคะ Two of Swords ขึ้นมา The Sun นะคะ การตัดสินใจที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเนาะการละทิ้งบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน ความผิดหวัง ความสัมพันธ์ที่ toxic หรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นผู้คนรอบข้างนะ ผู้คนที่แบบทำร้ายคุณแทงข้างหลังอะค่ะ อัศวินถ้วยขึ้นมานะคะ การได้เริ่มต้นใหม่แบบที่ คุณรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นจริงๆเนาะเอาชนะทุกอุปสรรคนะคะที่ผ่านมา น่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ การพบใครบางคนที่เข้ามาในแบบที่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคุณพร้อมนะคะที่จะเปิดใจเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้นะคะ ว้าว ทีนี้นะคะเราจะมาดูทีละเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์เนาะของคนวันอังคารในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูการงานหน่อย ทำไมดื้อจังเลยวันนี้ การงานนะคะ The Hierophant ขึ้นมา Temperance การงานนะคะ แก้วมองว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคุณจะได้รับความ ยุติธรรมนะคะ ถูกต้อง ใช้คำว่าอะไร คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นความพยายาม ความตั้งใจ ความทุ่มเท คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบกลับคืนมานะคะ คือลงแรงไปจะไม่เหนื่อยเปล่านะคะ คุณจะได้รับการยอมรับ ได้รับผลงาน หรือว่าได้รับสิ่งตอบแทนที่มันมีคุณค่าในเรื่องของจิตใจนะคะสำคัญในเรื่องของความรู้สึกเนาะ เดือนนี้รู้สึกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือได้รับการ support นะ สำหรับการงานนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันหน่อย การเงินเป็นอย่างไรบ้างอ๋อขอเพิ่มเติมในเรื่องของการงานหน่อยนะคะ การงานในเดือนนี้นะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะบางคนอาจที่จะย้ายจาก งานเดิมหรือว่าเปลี่ยนงานนะคะไปสู่ที่ใหม่ก็ได้นะมีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าพึงพอใจนะคะ มีความชอบใจในสิ่งที่ได้เริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะสำหรับหน้าที่การงาน การเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงินอาจจะมีการแบบใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันหรือว่ามีเหตุที่จะต้องแบบ จับจ่ายออกไปนะคะ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่แบบว่า ไม่คาดคิดนะคะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้ยานพาหนะก็ได้นะคะ ดังนั้นน่ะก็ให้ตรวจสอบ ยานพาหนะหรือว่าสิ่งที่แบบ เกี่ยวข้องกับการเดินทางไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าจะเป็นเรื่องของยานพาหนะก็ขอให้เช็คดูให้ดีนะคะ แต่มองว่าอาจจะเป็นอุปสรรคที่ไม่หนักหนาอะไรเพราะว่าคุณจะสามารถที่จะ ผ่านไปได้จัดการได้แก้ไขได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีความแบบ หนักใจอยู่ส่วนหนึ่งเพราะว่า อาจจะต้องนำเงินบางส่วนเอามาใช้นะคะ เงินที่คุณเก็บไว้เนาะเงินที่แบบสำรองไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แก้วมองว่าพอมีอยู่นะ เดี๋ยวขอขยายPage of Wands หน่อย ใช้นี่ดีกว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก็จะไม่ได้มี ประเด็นอะไรมากมายเนาะเพราะว่าเราเป็นดวงรายเดือนนะคะ บางทีการดูดวงเนี่ยก็ดูเป็นบันเทิงไปนะคะ อย่าใช้ ไม่ใช่สิ อย่าซีเรียสจริงจังเนาะดูเป็นบันเทิงไปนะคะ ขอดู Page of Wands The Star ขึ้นมานะคะ การเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นมาในส่วนที่คุณ ทำงานนะคะ งานที่คุณทำอยู่ประจำหรือว่าสิ่งที่คุณถนัดนั่นแหละจะสามารถทำเงินให้คุณได้เป็นอย่างดีนะ นอกจากที่จะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับยานพาหนะหรือว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้มมองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือการเงินของคุณก็ยังจะคงที่อยู่นะ ยังจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เชิงขัดสน แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาก้าวดาบขึ้นมาก็คือความกังวลใจนะคะ เพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นเนาะก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยส่วนนี้นะคะ หรือว่า มันอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะ บางสิ่งบางอย่างมันหักได้พังได้เนาะก็ ปรับแก้ตามสถานการณ์ไปนะคะ การเงินแล้วเราก็มาดูอะไรความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง สี่เหรียญนะคะ The Hangman 9 ดาบ 10 ไม้นะคะ King of Wands ขอพูดถึงคนโสดก่อนแล้วกันนะคะ คนโสดเนี่ยแก้วมองว่าตัวคุณเองยังจะไม่เปิดใจนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าอยากที่จะอยู่ลำพังไปก่อน คุณอาจจะมีอดีตหรือความหลังที่แบบว่ายังไม่สามารถลืมได้หรือมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างสะกิดใจคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกหวนรำลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากอยู่คนเดียวไปก่อนอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ บางคนน่ะอยากที่จะเปิดใจแหละ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ตัวคุณเองเหมือนกับว่าคุณไม่พร้อมนะคะ คือมันอาจจะมีส่วนหนึ่งในความรู้สึกลึกๆบางทีเหงานะคะ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่คนเดียวมากเกินไปอะไรแบบนี้นะ ก็เลยมีโมเมนต์เหงาบ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือก็จะไม่ได้เปิดใจเนาะ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณจะโฟกัสเรื่องงาน เพราะว่าเดือนนี้งานของคุณค่อนข้างที่จะหนักนะคะ งานหนักแต่ว่า แนวโน้มในเรื่องของการประสบความสำเร็จนี่สูงมากนะคะ เพราะมีดวงของการเปลี่ยนแปลงนะ การละทิ้งอดีต การได้เริ่มต้นใหม่นะคะ The Sun ขึ้นมา The World ขึ้นมานะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ นับจากเดือนนี้นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ยังจะมีการประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบว่าขี้หึงขี้หวงนะคะ หรือว่าโลกส่วนตัวสูงอย่างนี้ก็ได้นะคะ เข้าถึงยาก คือเข้าใจยากอะค่ะ ก็อาจจะ มีเรื่องราวที่แบบ ต้องพยายามทำความเข้าใจกัน เป็นความรักที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ แต่ว่าคือเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันด้วย passion มันมีโมเมนต์ของการเอาชนะอยู่ในนั้นอยู่นะคะ ถามว่าในเดือนนี้เป็นยังไงก็ยังจะเหนื่อยต่อไปนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวง หรือว่าการแบบ คิดมากนะคะ กังวลใจกับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีโมเมนต์การกระทำหรือว่าคำพูดบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็พยายามใช้เหตุผลในการคุยกันก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์เนาะ ทีนี้เรามาดู ภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสรุป ก็จะไม่ได้ยาวมากนะคะ ขอใบนี้หน่อย Seven of Swords เขาหล่นมานะคะ เดี๋ยวหยิบไปวางหน่อย The Death สามดาบขึ้นมาสองรอบเลย อาจจะมีใครที่แบบเพิ่งถูกเทมานะคะ ฮะ แต่ว่าแก้วมองเห็นการเริ่มต้นใหม่นะ คือก่อนหน้านี้ความลับความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจน ความรักในความลับหรือว่าการถูกปิดซ่อนบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณจะได้รับความชัดเจนในเดือนนี้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะเดือนนี้คุณจะได้รู้ความจริงเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะจะสามารถตระหนักรู้ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนมุมมองทัศนคตินะคะจากเดิมคือเหมือนกับว่าคุณน่ะจะมีวิจารณญาณที่ดีขึ้นนะคะในการเลือกคบคนในการที่จะมองคนเนาะเดือนนี้เป็นเดือนของการที่ ได้รับบทเรียนที่พัฒนาตัวเองให้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ มีคิงขึ้นมาเนาะมีไฮโรแฟนขึ้นมา ขอดูพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากไพ่กานาชาของเรานะคะท่านอยากที่จะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารในเดือนกันยายนเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ Prosperity นะคะโฟกัสในสิ่งที่มีอยู่นะมันจะทำให้คุณแบบแฮปปี้มากกว่าเดิมนะคะความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคุณจะต้องได้รับบทเรียนบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อที่จะปรับสมดุลในการใช้ชีวิตของคุณนะคะดึงพลังภายในของคุณขึ้นมาเราเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ภายในของคุณน่ะจะช่วยผลักดันแรงพลังบวกนะคะให้ออกมาแล้วจะสามารถที่จะสร้างสรรค์หรือว่าจินตนาการได้แต่ในสิ่งที่ดีแล้วก็ได้เห็นความแตกต่างในการใช้ชีวิตในมุมมองที่ดีกว่าเดิมนะคะคือได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวคุณมากขึ้นคุณจะมีความสุขมากกว่าเดิมในการใช้ชีวิตนะคะจากแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะมองว่า เรื่องแบบนี้มันอาจจะหนักหนามากๆเลยนะคะแต่เหมือนกับว่าในเดือนกันยายนนี้คนวันอังคารคุณจะสามารถปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นภาระทางใจของคุณได้นะคะคุณจะมีความสุขกับตัวเองในการใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะคะโชคดี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย